어둠 속에서 바라볼 수 있다면 난 지난 이별 속에서 그 아픔 속에서 그대
You are my destiny. You are my everything. 그 세상에 사랑하고
My destiny.
그대 향기를 니다.
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Running Man
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับ
예
ก่อนอื่นเลยฮะเดี๋ยวให้5สมาชิกครับของ Running Man นะได้ทักทายแฟนๆอย่างเป็นทางการสักนิดหนึ่งครับ
네, 이렇게 인사를 오셨으니 팬분들에게 인사 말씀 부탁드리겠습니다.
สวัสดีครับ지석진ครับเป็นอย่างไรมั้งครับ
สวัสดีครับ 김종국 ครับ ผมคิดถึงทุกๆคนครับ
สวัสดีค่ะ 송지용ค่ะ ผมคิดถึงทุกท่านมากค่ะ
สวัสดีครับ이광수ครับ ไทยแลนด์ นังนาจุ๊บจุ๊บ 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 สวัสดีครับฮ่าครับ ทุกคนเซ็กซี่สุกสุก ว้าว ทุกคนเซ็กซี่สุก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 
ครับ
สุกสุก
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมดีเจคิวครับต้อนรับแฟนๆน้องๆนะฮะที่เป็นแฟนคลับของ Running Man นะครับเข้าสู่งานของเราวันนี้แฟนมีตติ้งนะฮะเต็มรูปแบบครั้งแรกในประเทศไทยครับเดี๋ยวเชิญทุกท่านนั่งก่อนเลยดีกว่านะฮะ
네, 인터뷰하기 전에 먼저 자리에 먼저 앉아주시겠습니다.
เมื่อกี้เราเปิดโชว์ไปด้วยหนึ่งเพลงแรกครับเป็นไงบ้างครับชอบไหมครับ เอาอีกไหม เดี๋ยววันนี้มีเยอะมากๆยังไงรอติดตามแล้วกันในช่วงแรกนั่งพูดคุยก่อนดีกว่านะฮะ ขอเก้าอี้ตัวนึงให้คุณจียอนนั่งกับผมเลยได้ไหมครับ ไม่มีเลยเหรอครับคุณจียอนนั่งไหมครับโอเคนะครับ จียอนนั่งครับนะครับเดี๋ยวผมยืนดีกว่า นะฮะ ผมมีนั่งแล้วครับคุณจียอน คำถามแรกครับ ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศแรกนะครับที่จัดแฟนมีตติ้ง Running Man Asia Tour Season 2 ใช่ไหมครับ
태국에서 이번에 런닝맨 아시아 투어 시즌 2가 태국이 처음이라고 들었습니다. 맞습니까?
예,
예, 맞습니다.
맞습니다.
예.
네.
네, 맞습니다.
맞습니다.
아, 이거 잠깐 저 지금 취조하는 것 같잖아요.
네, 맞습니다.
예.
บอกว่า
이게 태국 런닝맨 해외 촬영도 태국이 처음이었고
네.
시즌 2 팬미팅도 처음입니다.
네, 맞습니다.
คือที่จริงที่ผ่านมานะคะที่มาถ่ายทำรายการ
ฮะ
Running Man เนี่ยประเทศไทยก็เป็นที่แรกด้วย
ครับ
และที่พิเศษมากคือครั้งนี้เนี่ยอาเชียทัวร์ที่ซีซั่น2เนี่ย
อ๋อ
ขอบคุณครับ
ประเทศไทยนี่เป็นครั้งแรกด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของคนไทยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
태 국 팬분을 대신해서 정말 감사드립
ที่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
니다.
ที่ให้เกียรติพวกเรานะครับเป็นประเทศแรกนะฮะเพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างรอคอยที่จะมีงานแฟนมีตในวันนี้ด้วย ทุกท่านรู้ไหมครับ
태국 팬분들이 런닝맨 멤버들을 만나기 위해서 오랜 시간을 기다려왔는데 혹시 알고 계셨나요?
ครับ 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 ครับ
ผมรักคุณผมรักคุณ
ผมอยากจะบอกว่าคุณ55คุณเนี่ยเซ็กซี่สุดๆเลยครับ
하하 씨가 정말 섹시합니다.
섹시, 아, 섹시 สุดๆ 퐁핑 몽밍
ฮะ ผมพิงมุงมิง
퐁핑 몽밍
อ๋อผมพิงมุงมิงอ๋อ
퐁핑 몽 밍
퐁핑 몽 밍
อ่ะมาถึงคุณกวางซูบ้างดีกว่านะฮะสมาชิกใน Running Man ทุกคนก็มีภาพลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ คุณกวางซูครับ คุณยอมรับไหมครับว่าตัวเองเนี่ยคือ Prince of Asia ฮะ
광수 씨가 런닝맨에서 아시아 prince라고 하는데 인정하십니까?
아,
팝!
아니요.
นะคือยังไงครับ
네, 인정한다는 얘기입니다.
อ๋อหมายความว่า
예.
아니에요, 아니에 요.
ยอมรับนะคะยอมรับ
인정한다고. 네네.
아니요, 아니요. 다 그 해주셔서 감사합 니다. 예, 너무 좋아해 주신 것 같아요. 감사합니다. ขอบคุณครับ
แต่ก็อยากจะบอกแฟนๆว่าขอบคุณที่เลือกเขาเป็น Asia Prince นะคะ แต่เขาก็อายเหมือนกันที่ได้เป็น Asia Prince
เหมาะสมไหมครับ
정말 잘 어울리신다고 합 니다.
Prince of Asia และเป็น Prince ที่สูงที่สุดด้วยคำถามต่อมาครับ พูดถึงรายการ Running Man ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว คู่รักวันจันทร์ระหว่างคุณซงจีโยคู่กับใครครับ
게리,
วันนี้
강계리.
ถึงแม้แกลี่จะไม่มาถามคุณจีโยนิดนึงครับ เปลี่ยนกวางซูเป็นคู่รักวันจันทร์ได้ไหมครับ
런닝맨에서 게리 씨 월요 커플로 나오시는데요. 오늘 이렇게 런닝맨에서 이렇게 팬미팅을 하시는데 이번에는 광수 씨와 월요 커플 하시는 건 어떻게 생각하세요?
네.
그거는 제가 볼래요.
คุณกวางซูบอกว่าไม่ยอมรับ
아 니
감사합니 다.
คุณกวางซูบอกว่าตัวเขาไม่เอาดีกว่า
네.
อ๋อ คือเราไม่คิดจะให้ฝ่ายหญิงตอบเลยเหรอครับ
송지효 씨한테 질문을 하셨는데 왜 광수 씨가 답변을 하셨는지.
참으려고 했는데 참을 수가 없어서
กวางซูเขาอยากจะทนมานานแล้วอะค่ะ แต่ว่าทนไม่ได้เลยหลุดปากออกมาว่าไม่ยอมรับ
광수 씨는 저 어린 여자분을 좋아합니다.
อยากจะบอกว่าคุณกวางซูเนี่ยเขาชอบผู้หญิงวัยที่อายุน้อยกว่าเขา
예.
아니 근데 태국의 게리 형 닮았어요, 진짜로요. 예.
เขาบอกว่าพี่คิวอะหน้าเหมือนเกลีนะคะ
게리 하세요, 게리.
แต่เป็นเวอร์ชันไทย
월요 커플,
หน้า
먼데이 커플.
หน้าเหมือนเกย์เหรอครับผมอ๋อหน้าเหมือนแกรี่อ๋อ
머리 스타일, 머리 스타일, 헤 어 스
이 거 어디서 잘랐냐 고 이거.
อ๋อทรงผมอ๋อ
게리 스타 일.
게 리가 약간 헤어스타일이 잘 어울리네.
เออ ครับ
เขาถามพี่คิวว่า
그래서 나락 정보이.
이거 우리가 썼는 데 좀 남겨줘요.
โอ้ โอ้
เขาบอกว่าภาษาไทยเนี่ยเขาเก็บไว้ใช้แต่ละคนเนี่ยแต่เขาเอานำไปใช้หมดเลยแย่งซีนกันหมดเลย
คุณพูดไทยเก่งมาก
태 국 발 음 정 말 정 확해요.
욕 심 쟁 이, 욕 심 쟁 이.
에?
태국 발음이 정말 정확하세요.
아, ขอบคุณครับ
โอ้ฟุ้งฟิงมุงมิงมากครับ
어?
ฟุ้งฟิงมุงมิงมากครับ
펌 핑 잉
เออเวลาคำถามต่อมาคุณจีซอกจินเนี่ยทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าใน Running Man นะครับคุณจีซอกจินเนี่ยก็จะชนะไม่เยอะ <laughs> คือเคยคิดจะให้คุณจองกุ๊กนี่ train บ้างไหมครับเพราะว่าคุณคิมจองกุ๊กเขาค่อนข้างที่จะแบบแข็งแรงมาก
아, train을 늘 받는데 안 되는 건 안 되는 거예요.
เขาบอกว่าโดนคิมจงกุ๊ก train มาหลายรอบมากแล้ว แต่ว่าโดน train เท่าไหร่ก็ตามก็สู้ตาม
นะ อ๋อ
ไม่ทันเหมือนกัน
네, 뭐 굳이 여기서 나이를 얘기하기 좀 그렇지만 내년에 50입니다 지금.
ฮะ
ที่นี่นี่ยังไม่อยากจะเอ่ยเรื่องถึงอายุนะคะ
อ๋อ
แต่อายุเขามาถึง 50 ปีแล้วตอนนี้นะคะ
지 석진
เออ
지석진 지석진
เออเออ
ทุกคนสู้ๆนะครับ
โอ้โห
근데요, 사실 웬만한 젊은 아이돌들이랑 이렇게 붙잖아요, 런닝맨에서. 그럼 항상 이겨요.
อ่า
แต่ทุกคนก็น่าจะดูในรายการแล้วนะคะ
예.
ครับ
ถ้าเกิดว่าจีซอกจินเนี่ยเขาไปเล่นเกมกับเด็กไอดอลที่อายุน้อยกว่าเขาเนี่ย
เออ
แต่จีซอกจินเขาชนะทุกครั้งเลยนะ
อ๋อภูมิใจเนาะเออน่าภูมิใจอยากให้คุณจองกุ๊กครับสอนบีบมือคุณซอกจินหน่อยได้ไหมครับ
지석진 씨한테 손으로 이렇게 빡 는 또 한번 해보시겠어요.
아,
สอนนิดนึง สอน โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้
왜 갑자기 태국 깡패가 됐어요? 왜?
เขาเหมือนเขาเป็นมาเฟียประเทศไทยนะคะเนี่ย
อ๋อ โอ้มือถือไม้ไม่ไหวแล้วครับ
ไมค์
이건 이상하게 이거 악수를 하면 꼭 웃음이 나오는 악수라 고.
ฮะ
예.
เขาบอกว่าเวลาเขาจับมือทีไรเนี่ยเป็นจับมือที่ทำให้เขาขำกันหมดทุกคนเลย
โอ้โหลองดู
행복해지 는 악수. 행복해지는 악수.
คุณกวางซูโอเค ลองคุณกวางซู นี่คือตัวอย่างของการจับมือใครคนนั้นจะมีความสุขจะหัวเราะอย่างเดียว ลองจับคุณ 55หน่อยครับ
또야.
저는 이미 행복하기 때 문 에.
다 들
ฮ่าบอกว่าไม่ต้องแล้ว
다들 행 복해지자고 하는 거니까 요.
พี่มีความสุขอยู่แล้วค่ะถ้าบอกไม่ต้อง
예. 다들 행복해지.
เออ เออ นะฮะโอ้โห ที่ยืนมองเมื่อกี้นี่คือจะเอาคืนเหรอครับ
그렇게 째려보신 이유가 복 수 하 려 고 하 신 거예요?
아니 요, 아니 요, 아 니 요. 그의 뒷모습을 항상 보고 싶었어요.
อยากดูภายหลังของคุณพี่จงกุกนั่นเอง
อ๋อ
저희는 정 말
종국 이 나이 80대 저희가 모여서 맨날 이렇게 했어요.
ครับ
เราคุยกันทุกคนเนี่ยเขาคุยกันไว้ว่ารอให้จงกุกเนี่ยอายุ 80 ก่อนละกันถึงจะลุมตีเขา
그 문제는 형이 90대예요.
ปัญหานั่นคือถ้าพอจงกุกอายุ 80 เนี่ยจีซอกจินอายุ 90 แล้ว
형 부탁이니까 그때까지 살아만 있어줘요.
พี่ขอร้องเถอะถึงอายุ 90 แล้วขอให้อยู่ด้วยนะชีวิตยังอยู่
อย่าเพิ่งคิดมาทำร้ายกันเลยเอาแค่อยู่บนโลกใบนี้ก่อนดีกว่า นะฮะคุณ55บ้างดีกว่าครับคุณ55มีความประทับใจอะไรเป็นพิเศษครับในตอนที่มาถ่าย Running Man ในประเทศไทยบ้างไหมครับ
태국에서 런닝맨 촬영을 하실 때 하하 씨에게서 이제 기억에 남는 에피소드가 있다면 어떤 에피소드가 있을까요?
아, 저는 딴 게 아니고 좀 감동받은 에피소드인데요.
คือเขาบอกว่าที่มาถ่ายเนี่ยเขาได้มีซาบซึ้งใจกับแฟนๆมากเขาวที่แล้ว
ครับ อ๋อ
네, 저희를 너무 좋아해 주셔서 정말 많은 분들이 촬영장에도 오셨는데 저희 촬영에 방해가 안 되게 멀리서만 이렇게 지켜보시는 거예요. 그게 너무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  정말 감명 깊게 봤어요. 역 시
เขาประทับใจแฟนๆวันนั้นมากเลยนะ เพราะว่าตอนแรกอะคิดว่าเวลาถ่ายทำเนี่ยคิดว่าแฟนๆจะมุงเข้ามาเลย
ครับ
แต่ว่าแฟนๆให้เกียรติกับ Running Man ซึ่งเวลาถ่ายทำเนี่ยแฟนๆก็จะรอคอยเป็นกำลังใจให้กับเขาแบบห่างๆอะค่ะ ซึ่งขอบคุณ
ครับ
예.
แฟนๆมากแล้วทำให้แบบถ่ายรายการแบบสะดวกสบายมาก
อ๋อ
I love Thailand!
그
ขอบคุณ
그리고 그때 당시에 제가 비밀 미션을 했었거든요. 근데 그 당시에 여기 태국 여학생분들이 저를 도와줬어요. 이렇게 막 모두 숨겨주고 저한테 힘을 많이 줬어가지고, 예, 그때 기억이 많이 납니다.
แล้วคุณจงกุ๊กเองก็จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาได้ mission ที่เป็นความลับอะนะคะ
ครับ
ซึ่งเด็กเฟนๆผู้หญิงอะค่ะ เฟนๆชาวไทยที่เป็นผู้หญิงเนี่ยแอบซ่อนเขาให้ ซึ่งเขาก็เลยชนะ
อ๋อ
mission ครั้งนั้นด้วย ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยนะคะ
เออ
ขอบคุณครับ
ต้องบอกคุณจงกุ๊กนิดนึงนะครับว่าที่เด็กไทยช่วยแอบซ่อนไว้ไม่ได้คิดจะให้เขาชนะนะครับคืออยากซ่อนเก็บไว้เอง
그때 숨겨주신 이유가 미션에 성공하려고 숨겨주 신 게 아니라 마음속에 숨겨놓고 싶어서 일부러 숨겨주신 거예요.
ครับ
น่ารักจุงเบย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้นะฮะแล้วท่านอื่นนะครับประทับใจอะไรบ้างคุณจิโยครับประทับใจอะไรในประเทศไทยบ้างจากการถ่ายทำครั้งที่แล้วครับ
런닝맨 촬영을 하셨을 때 소감 말씀 한번 부탁드리겠습니다.
분명히
멍멍하게 있어서, 예.
ก็เขาโทษที
아마 딴 생각하고 있었을 거예요, 지금.
ฉายาเขา
원래 항상
지금 잠 자고 좀 있어요.
อยู่ โทษทีเพิ่งตื่น
เดี๋ยว
Ready sun!
지금 잠깐 잠을 잤다 이런 지각자 생각합니다.
โทษทีเขาเพิ่งตื่นมานะคะ ทุกคนต้องเข้าใจเขาด้วยนะคะ
โอเค เดี๋ยวฝากให้แกรีบไปถามที่เกาหลีแล้วกัน
가 서 이 질문 다시 한번 하도록 하겠습니 다.
โอเค ได้ โอเคแต่ที่แน่ครับวันนี้คุณผู้ชมครับรายการ Running Man ต้องมีการแข่งขันเกมเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวจะเล่นเกมกับน้องๆแฟนคลับนะฮะบนเวทีแห่งนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้ทั้ง5 member นะฮะของ Running Man เนี่ยได้มีโอกาสไปเตรียมตัวก่อนนะครับก่อนที่จะกลับออกมาเพื่อเล่นเกมกันนะฮะส่งเสียงให้กับ Running Man ขอบคุณครับเอาละฮะวันนี้เชื่อว่านะครับน้องๆคงจะมีความสุขอย่างแน่นอนเดี๋ยวเราจะคัดผู้โชคดีนะฮะขึ้นมาร่วมสนุกเล่นเกมกับ Running